บอว่าจะบเมื่อพร้อมเพล่นบอกว่าจะเปรับอภอเพาน่จะเปรับอภออยู่ธนาคารเพราะว่าเราไปถอกเงินเขาอยู่ธนาคารเออาร้อบาทง่าเลยถือว่าชุดเนี่ยทำดีที่ชุด

บดีมีฉายบ่เอ้ยตุเบียงมะมีได้บดีถือมาโอ้ยมาโมงนะชี่อสายมาให้น่ชื่อโมงเปลี่ยนเอาจ้ะอยีไปลับเอาเดพอเดาเพอกันอยู่้ันพากเด้อโอเคมี่แต่ว่า ว่ากันเพึ่อชาเบิ่งเจ้าหูหูจักเพิ่นแล้วก็บอกเพิ่นเนาะพักอีกจะขึ้นจกได้ไหวสิเวลาก็สิกลับไปนั่นโอเคโอเคไปได้เท่ารถจะน่าห้แล้วว่าสีห้แล้วไปได้บาจเอยบ่มาบ่้งเนี่ยโมองงามเนาะเฮ้ไปได้เหนี่เอ้า แสนห้าบดถึกไงแสนชาบบดถือชุกว่าหั่นได้รถตันนี้ฮะชุกว่าหั่นฮะของแซนโอ้ยไพ่แถลงด้วยเซ็นสีกลับใช่โน้โน้นีาวโอก็สะนั่นก็จะไปเรียงต่อค่อยไรปเจ้าไปีไปถ่ายไพก่อนเงินอะไรบ้างนี่เออตสุด พ่จิตร้ามันคลิปเดินไปไม่ได้แล้วกันนเออจับมันค่อยเนี่ยก่อนกระติดท่าจังหน่อยแล้วก็อันนั้นเนาะพี่น้องแจ้งข่าวเอฟซีเลยพี่น้องเนาะทุกท่ายรถจะน้ากับบริษัทไทยบริษัมีมาตรการช่วยเพื่อนหวัเนาะท้างกิจฐานทูตเพิ่นแจ้งมาเบร็จนั่นแต่ประมาณได้ ได้จัานาทีแล้วถึงจะถามเจ้าคลิปเดี๋ยวนี่สองนาทีออเตอระคอยจะไปหลับเอาพ่อคอยเองไปแล้วก็นี่ะจะทางคนเดียวแท่านนะอโอเคโอเคอ่ะพี่น,น้องเนาะตรงตัวเลยคือว่าตอนนี้นะ,นะท่างเจตานพุ่งเป็นให้ยคำตอบมาแล้วพาบุกเกียวมาแล้วพืน้นดินบุกเกียวแล้วเพื้นกรวา่าตอนนี้บบจักความช่วยเดอ้อเผื่อหน่อยพี่จะากลับไปก่อนถ้เจ้ากลับไปก่อนแล้วก็หาทางหาทางเบิ้งเพรใช่ใช่ไหมครับฟื้นกะบบจักแนวเห็ด เขาชิวเอาเต็มปากลายปลได้เด้อพี่น้องพอน,นี่ก็าลายปลได้ก่อนเลยฮะสิ่งที่เพิ่นเว้ามาบ่ซั่นซะอันนี้ก็คือเฮาได้เฮ็ดเต็มที่ทั้งได้ไอตุชิดทั้งเบิดทุกคนทีมงานก็พา,ากันเฮ็ดอันนั้นแล้วเห็นแนละ้วเนาะเห็ดอันชุดละชุดแล้วมาฮอดสถานทูตไทยคนของเขาแท้ๆเานาะพี่น้องแต่เรามาอย,าาอยู่เรามาอยู่โดนเกินเราไมาอยูโดดเกินขั้นตอนตอน่ตอไป ต่อมต่อไปก็คือเราต้องได้อันอันนั้นหหแหละที่เรานี่เบาดีฉากแบทขั้นตอนต่อไปเบาลิชิมาส่งฮอดเฮือนแล้วใครก่อปลาให้เราก่อทานมวยผายเลี้ยงเราได้ฮอดตลอดนั่นดอกพี่นะ้องเนาะคือหลายๆท่านอยากให้ ซอยเต็มที่เจ้าหนะ้าที่เป็นยังอันนั่นเลยต่อไปนี่พี่น้องเนาะถ้าชาวรถจะน่าว่าแนวไดกับบมเมือแล้วเบอรีทีปรึกษากับทีมงานว่าชิไปมอบใหท้ทางด้านตำรวจตำรวจตัวคนข่าเมืองอฝั่งล้วให้เพันจับแล้วกับพักดันนอ,นอกประเทศนั่นคือขั้นตอนต่อไปนาพี่้งเนาะ ดีเอพี่น้องเนาะตามค้าดแ่แระพี่น้องเอฟซีว่าด่าเบาลี่ชิวาว่าเปว่าเบาลี่ว่าว่าบางเทอย่นารทูตพ่นกับบจักความอยนะเบาลี่วาฮทูตพ่นกับบจักเขาเบาลี่ว่าเอฟซีก็ด่าเบาลีอย่ Thế cả cái nhang đó thì đó và lịch cả hô hô nên Để và đường lên biển trên đây kinh okay. giả thừa cà phê này cà phê thùng đâu nó phải làm mưa lên mưa luôn ok làm có thả được. ขาเอาใบปล่อยรถเราก็เมื่อเลยแล้ว<อ>ป่วนหน้ามาเซ็นเราก็ได้ใบปล่อยรถยังจะใบปล่อยรถนะแต่ว่าจะไปรับมาพ่อพี่น้องพ่อพ่อาพานนาบ่าวเนาะนาบ่าวคือพี่น้องของแม่เบาลีนี่แหละมาซื้อรถมาซื้อรถเราก็เลยได้ไปเซ็นนังแท็กนักซ,ซื้อหลายบอนก็นเลยได้ช่วยจะไปเอาลาแต่ว่าเราวา่ิขับรถเมื่อเลยเราขัรถใหญ่รถใหม่ของนาบ่าวเดี๋ยวเมื่อเลย ก็จะหารถไปติดสติ๊กเกอร์ให้เขาติดสติ๊กเกอร์ใช้รถโอรถอยู่วงเวียนบางเทือเเ่อนะเข้าเมืองไหมนะเพิ่นบะฮู้เด้คันใดฉุกควรไปก่อนชมควรอยู่เพราะว่ารถเบาหลีบุทันได้เขาเ้าวงเวียนก็เลย,เลยนั่นกินนี่นเกิดด้วยเหตุเวัานแหละพี่น้องเนาะบางคนเพิ่นบ่ได้เข้าใจระบบกฎหมายของบ้านเมืองละรถ คุณใดหรือว่าอยังนะเป็นปกตินี่อยู่ไซก็ตามรถที่อยู่ในวงเวียนอยู่ต้องมีสิทธิ์ไปก่อนเถิดนาอมีสิทธิ์ไปก่อนเบาลี่อันนั้นแล้วพี่น้องขันต,ตอนต่อไปก็คือแบบเบาลีเวาอะไรถ้าสมมติว่าทั้งอัน เอาได้ดูชิสเป็นบอกไปส่งเนาะดูทางันปันไก่เดิเนาะเนาะกับเบาร์ลี่ไปเองก็ได้ไปส่งเอาโล่คนใดไปไก่ว่าความสื่อใช่ไก่ถ้าเน่าเวียกนะแต่เป็นเน่าเวียกเนาะให้ดูชิสเป็นกับมีลูกน้อยดูกเป็นสามเดือนโอ้ยบอก่าสามเดือนเราไม่รู้เพราะเดือนหนึ่งนี่แหละเนี่ยาผักลูกเหมือนเชนใช่ไปไก่ก็ได้คนผักลูกเนาะ เอฟซีกับมีอย่างกับคอมเมนต์ในเบาลลี่เดอร์ไปแล้เนาะมีคำแนะนำแบบใดเบอลลี่กับถามแล้วถามไอ้ทานายเพิ่นแล้วเพิ่นก็ว่าให้เอาไปมอบให้เรียกว่าแหละนะทางเมืองหรือว่าทางต่าโมอโทางฝั่งลาวก็ว่าต้องมันต้องเลี้ยวละตามขั้นตอนว่าใั่ไการกั้นตอนการพักดันข้ามประเทศ คนคนไหลเนาะพี่น้องเนาะจากความเห็ดเนี๋ยวที่ว่าบ่าเบาลีหนาจังแั่ไหนที่โอ้มาเกิดเลยของเือเขาก็น้อยใจอยู่พี่น้องแต่ว่าเขาก็ปล่อยผ่านน้อยใจบนว่าเขากระเต็มที่ของเขาแต่ว่าเขาเห็ดได้สดําร็จเขาไปเห็ดเนาะแต่ว่ากระดีใจได้พี่น้องได้มงอันหนึ่งนะเบาลีนะซื้อมงเบาลีได้มงอันนึง เดิซีคือชาวางามจุดก ó ไงบ่บดเมื่อน้ำมันนั่นพี่น้องเนาะนั่งกระบะเมื่อน้ำบ่ทุชิดเพราะว่าอัน ชาวโรตีจจนานังกับบ้า,ลาลนลายญาติแล้วโจรถดบอกความชื่อได้วิ่น้องเขาต้องปลอดภัยไว้ก่อนด้วยชาวถรตีจจนานะว่าแม่นดอกว่าอันเว้ากระลาวกระได้แต่ว่าเขาปลอดภัยไว้ดันดีแล้วใครกว่าเขาสิประมาทบางคนก็จะแซงทั้งใดก็แซงรถรถบ้านเขาเนี่ยมันลำบากแบบนี้แหละ คับรถเมื้อพอดีเ่าหลีกปนันเออเด็ดนะเมลาพี่น้องน้องขั้นตอนกันถือว่าตามเอฟซีบอกเลยคือพาส่งสถานทูตส่งสถานทูตแล้วพี่น,อน้องเนาะแต่คือแบบนี้ถ้านั่งเฮื้อน้อยครับพี่น้องเอาตรงๆเนอะทีมงานเขาบอกก้า ปก,กา้าจีส่งแล้วข่ามือหน้อยทุ้งหเกิดยังขึ้นแล้วมันก็่มีผู้ักผิดชอบไดพี่น้องเอ้ก่อโครงสร้างไ้เหอือน้อยน <S <S เนาะเอือน้อยนี่เทื่อตกเอือต,ตกยังมีได้ผิดน้องเอ้บุคือได้เข้หอมอบมาเจ้าหน้าที่เข้าจิตเป็นนานั่นเข้าจิตเป็นโทษชอบการอีตนเล็กน้อยกับอีตนลายกับแมนยู บัดกูๆๆคนทีงานเห็นกันตลอดในดวงเสาร์นี่เป็นชั้นหลักของแขวงสวรรค์เขตเลยพี่น้องเราถ้าเห็นเหมือนแม่ลบที่ดวงเสาร์แล้วก็ธาตุหีงห้างธาตุโพลเนาะสถานที่สำคัญกว่าจันทรา คับโหลดเป่าลีกระถ่ายคลิปน้ำพี่น้องเนาะแจ้งเอฟซีเนี่ยแจง FC, ้งเอฟซีพีดพีดหวังพิดหวังกลับบ้านไม่ได้กลับไทยไทยนะเนาะมีคนโทเข่าได้หนึ่มีคนไคยรู้ว่าสารักใครแล้วมันจะ

จะจะออกมาแล้วยังแล้วเราไปจะช้าผัวช้าเหี้ยเหอเออเกิดลำบากแล้วนะอือเล่นเกลี้ยมาได้เจ้าจีมา,มาน้นาอ,อ,องบ<อ>่เออกำปั้เพีงมันได้ไปปล่อยรถไปยืนเขาก็ได้เลยนะเจ้าอยู่กับปั้เพียงพอนีเอ่อไปยืนแล้วครับรถเมล์นี่ครับได้ไปปล่อยรถท่างเงินเมื่อสองคานก็ปล่อยให้ ขาแต่ทางการแต่นั่นเขาปล่อยได้หรือเล่าเดี๋ยวนี้เปล่าในั่ะเออป่อยรดเราให้นะเรือตังเต้ลยครับเรือตังแต่นลครับนาั้นแล้วอยู่นใกล้ครับตลาดจังวัดชบ่เออตัวแรกตรงมาเลยมามาเลยวงเวียนเี้ยเขาหูเขาหูเลี้ยวขวาเขาหูเขาหตลาดจังหวัดชเลี้ยวเอมาหอวงเวียนหุกวางเลี้ยว่าเลยบ่ได้โคงเลยเลี้ยวกวาเลย อธนาคารอยู่พี่บ่อนขายรถนี่แหละบ่อนตึกสูงๆนี่แหละใกล้โอเคแล้วจะโทรหาด้อไปใกล้แล้วจะโทรหากันยัง้ำจักรางเอติดตลาดนี่แหละบ่อนเราบอนพ่นน่ะนเพิ่นโอเคโอเคโอเคหาทางกับรถก่อนเดี๋ยวเราบอกนะเราจะกับรถได้รถลาย เก็จะกลับรถได้บ้างหายไปหน่อยเบิดทั้งหน้าและทั้งหลังเบิดทั้งหลังและทั้งหน้านี่แหละมันยากโหลดเวลาจะกลับรถน,นะเพราะว่าแมนวิดด็อกยังไงแนวอื่นก็ได้อะไรเพราะว่ามันติดไฟแดงว้ากูเบื่อพอๆพอเลยติดนะ ได้บ้าทเ่ยอ้าแต่เบิดวัดเบิดคันนี้สองคันนี้วัวขึ้นยากกระโดดไปแค่ไหน่อยกันรออี่จะไปจนหอดบอลน,นั่นก็เลยวใช่ พ่อครับน้าป้าก็อะไรเวียกะซ้อนๆกันด้วยไปนี่แหละพี่น้องเลยเนาะเพแน่แต่หลายคนทีมงานก็นได้ผู้มีหลดมีล่างเพิ่นมาซอยหัวเดียวจะทีมรีบนี่ไม่ได้ได้พี่น้องเลยต้องหลายคนช่วยกันทีมทีก็คือสิเข้าใจเนาะพี่น้องเนาะบ่ให้ายให้ทีมเด้อพี่น้องเนาะน้าป้าอย่ารายการคลิปนี้บอกดีสิข้อตัวเด้อพี่น,อน้องเนาะไปชมคลิปหน้าแล้วก็ ล้อที่ตามตอนต่อไปว่าสิเป็นยังต่อไปก็นได้พี่น้อง